ลาลาลาสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่ หน้าน้ำตกนะคะ อยู่ในห้วยใหญ่นะคะ เป็นร้านคาเฟ่นะคะ สไตล์ ธรรมชาตินะคะ เข้าไปข้างในก็จะมีต้นเฟิร์นต้นมอสนะคะ เยอะมากๆ สวยร่มรื่นนะคะสำหรับคนที่ชอบร้านกาแฟสไตล์ร่มรื่นนะคะ หรือชื่อร้านว่า Black Forest นะคะ ข้างในนะคะสวยมากๆเลยค่ะ มาครั้งแรกก็รู้สึกว่าติดใจมากๆเลยค่ะ ในร้านนะคะก็จะมีเครื่องดื่มเป็นกาแฟแล้วก็มีแบบน้ำปั่นนะคะ มีให้เราเลือกดื่มเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เราก็จะเดินเข้าไปข้างในนะคะ ข้างนอกเขาก็จะทำเป็นแบบ น้ำตกจำลองนะคะ แต่ว่าทำได้เหมือนจริงและสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ข้างนอกของน้ำตกนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทำได้เหมือนจริงมากๆนะคะ เข้าไปข้างในนะคะ ยิ่งสวยร่มรื่นมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินนะคะ ที่เราจะเดินเข้าไปข้างในนั่นเองค่ะ ในร้านนะคะก็จะมีต้นไม้นะคะ หลายสายพันธุ์เยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มีต้นอะไรไม่รู้นะคะ คล้ายๆ ต้นเฟิร์นหรือต้นบอนนะคะ ใบใหญ่มากๆเลยค่ะ อยู่กับต้นไม้นะคะ แล้วก็เป็นพุ่มใหญ่มากๆค่ะ ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นต้นเฟิร์นนะคะ ดูค่ะ มีแต่ต้นใหญ่ๆ กอใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ งามมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถที่จะไปนั่งหรือไปยืนถ่ายรูปได้ค่ะ ดูสิคะเข้ามาข้างในค่ะ ต้นไม้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีแต่ต้นที่สมบูรณ์และสวยมากๆ เหมาะสำหรับคนที่ชอบปลูกดอกไม้นะคะ แล้วก็จะมีธารน้ำไหลนะคะ เหมือนน้ำตกเลยค่ะ เป็นก้อนหินนะคะ ระหว่างเราเดินไปเราก็จะเก็บภาพความสวยงามไปเรื่อยค่ะ อันนี้ก็ต้นเฟิร์นนะคะ เข้ามาข้างในสวยร่มรื่นมากๆเลยค่ะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะคะ บรรยากาศคล้ายๆเหมือนเราไปเดินในน้ำตกเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ได้มาชมค่ะ บรรยากาศข้างในในคาเฟ่นะคะ ตรงนี้ก็สวยอีกค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกต้นอะไรนะคะ ใบเขาค่อนข้างจะใหญ่เหมือนใบบอนเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมสระน้ำนะคะ จะมีปลานะคะ หรือปลาคาร์ฟนั่นเองค่ะ แหวกว่ายในน้ำให้เราได้ชมนะคะ มีแต่ ตัวโตๆและสวยๆเลยค่ะ หลังจากที่เราดื่มนะคะ กาแฟนะคะ เราก็มานั่ง หรือมาถ่ายรูปตรงมุมนี้นะคะ ก็สวยอีกมุมหนึ่งเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นริมสระนะคะ แล้วก็สามารถเดินไปได้อีกมุมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ก่อน แล้วเราก็จะเดินไปอีกมุมหนึ่งค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบมานั่งนะคะ ชิลๆหรือมานั่งถ่ายรูปกับธรรมชาตินะคะ เขาทำร้านได้เหมือนแบบเราเข้าไปใน น้ำตกอะไรประมาณนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ